มาแล้วครับ ตกไง ตอนนี้เราไม่ทราบเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่านักบินเราเป็นอะไรนะครับ วิ่งตามเครื่องบินตัวเองไปแล้วครับ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ นี่ครับ ประสบอุบัติเหตุอะไรก็ไม่รู้ครับตามครับตาม ถ่ายคลิป ตกโดยที่คนถ่ายไม่รู้ตัวด้วยครับ เรายังมองไม่ทันเลยว่าเครื่องบินตก ตรวจสอบแล้วครับ หน่วยกู้ชีพ กู้ชีพเครื่องบินกันหน่อยครับตอนนี้
ไหนพี่โมดิ แม่เราแถวข้างหลัง
ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศครับ
โอ้โห เซ็งเลยเซ็งเลย
บรรยากาศ
อยู่ดีๆร่วงเฉยเลย
บรรยากาศครับดูบรรยากาศภายนอกครับ ไม่รู้ว่าเครื่องบินเคราะห์ร้ายเราอยู่ตรงไหนครับ
แต่ได้ยินเสียงอยู่
ค้างต้นไม้หรือเปล่า
เดี๋ยวจะลงต้นไม้นี่แหละ ต้นหนามป่าวะเนี่ย โอ้ยเหี้ย
ต้นเอ้ยมันต้นในหน้าเฉยๆกระถินไม่เป็นไร
บอกอันนี้เหี้ยตายแล้วด้วย